เดี๋ยว
มาแล้วบอกมาแล้ว หว่านแหหาอาหารไปกินแลง เออเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปรับป่าเขา <laughs> หว่านแตกไม่รู้ แตกอยู่บ่เนาะมีบ่ป่า ลองเบิ่งเนาะ สุ่มๆเดาๆดู โอ้ยหว่านบ่แตก จะได้กินอยู่บ่ล่ะ
มือใหม่หัดหว่านได้อค่ะเด้อ
อุ้ยอ่ะ โอ้ยคือบ่
ลงไปรอด สอดเกิบก่อน
คืออีหยังล่ะ คือหญ้าบ่อ๋อ คือมีเหอะ โอ้ได้เบิ่งวันเล่นน้ำแล้ว
เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหม
บ่
เอา <laughs> เสียจังใดล่ะบัดนี้
ฮะ
เสียจังใด
ขี่รถมาแม่ มีหรอวะบ่มีบ่ โอ้ย ว่านแหยังบ่แตกอยู่เสื้อผ้าก็บ่ได้เอามาเปลี่ยน อันนี้เป็นเหตุสุดวิสัย
ได้กี่ตัวคะพ่อ ได้จักตัวเนาะค่ะ คุณทศพลค่ะ คุณทศพลค่ะ ได้จักเคาะได้ตัวละค่ะ
ยังบ่เห็นปลาอยู่
โอ้ยเราได้บ่เนาะ อุตส่าห์โซ่อย่างดี โซ่ออกคลิปอย่างดี
บ่ได้ซาได้กับไปเอาซาพุ้น
แต่นี่บ่ค่ะพี่น้องค่ะ เรียกตัวบ่เนาะเดี๋ยวลองมันก่อน
โอ้ยบาดเป็นขีดขึ้นมา ดูลงเมื่อกี้ ว่านแหบ่แตกเอ้า
อุ้ยมีอยู่ตัวหนึงตาบอด
ได้อยู่เด้อนี่
ใส่เอามังด้วยล่ะ ใส่ใจ โอ้ยังมีมาติดอยู่นะไม่เห็นหุงดีบ่ละปลาตัวนี้ ตาดีบ่มึงตามันดู
ไม่ปลานิลจบเจียอยู่เด้
โอ้เหี่ยวหอมเหี่ยวแตกใส่หอม ได้อยู่ตัวหนึ่งค่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็หมานอยู่ตัวหนึ่งตั้งว่าตัวหนึ่งนะ
เดี๋ยว อุ้ย
อุ้ย
ว้า
ย้อนขึ้นมามาหวีดฟังตกลงไปซ้ายอีกแล้วลืมแล้วเลย สิเริ่มได้อยู่บ่
สิได้อีหยัง
โอ้ยก็มีเนาะ
โอ้ย ไม่ได้กินเนื้อปิ้งป่า
ปานหาอันหนูตัวเนี่ย ดักหนูหนูแล่นขึ้นเฮียนที่เก่า
โอ้ย
เดียวกันเลย
โอ้ยสักมันเลิกอยู่ด้วยเนี่ย โอ้ย เสียใช่หรอ
เฮ็ดจังไดวะเนี่ย
ฮะ
พอแล้ว
มันบ่ได้นะสานี่
บ่ได้ก็บ่เอาดอก
มันต้องเป็นสาพุ่นเหรอ
บ่เอาดอก
ฮะ
สาเอาสานี่ละบ่ไปเอาดอกสาพุ่น
เป็นหยัง
ปลาน้อยหลายโพด
มันก็ต้องหาวันว่างไหม
เดี๋ยวไปลองมึงอีกนะคะ แล้วได้ตั้งตัวหนึ่งแล้วอุตส่าห์เนี่ยแล้วดึกขึ้นมามันว่าอันวิดนะคะนั่นก็เลยตกลงสาอีกโอ้ยนะ แบบว่าตั้งใจหรือว่าไอ้แบบว่าตั้งทำเฮ็ดซื่อบ่
ฮะ
ตั้งเฮ็ดหรือว่าแต่ตั้งใจหรือว่าบ่ตั้งใจเนี่ย
เอา ต้องจะว่าแล้วโยนขึ้นไปนิดนึงมันจะขึ้นมาหอดเนาะ
โอ้ยยังบ่หอดเลยนะ อ๋อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะ บ่ได้จักตัวเลยค่ะเลยค่ะ
โอ้ย ผมหายละ
เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อยเนาะ
มันเจือดลงไหม หินมันเจือดลง หินมันเจือดลง
สระนี้ประมาณกี่ไร่เนี่ยพ่อ อันนี้เป็นสระโครงการนะคะ โครงการอะไรเนี่ยพ่อ
ต้องการหมอดิน
หมอดินนะคะ กรมพัฒนาที่ดินสมทบ
สมทบ
25,000เนาะ
2,500แต่ว่า
โอ้ 2,500
จ่ายเพิ่มอีก 40,000 นี่แหละ
โอ้ก็แต่ว่าก็ให้เอาความลึกเพิ่มนะคะ ประมาณ 40,000นะคะ
ลึกกับ
กับ
ความลึก
ปริมาณสระเนาะ
เป็น2 เท่า
2 เท่านะคะ ของสระโครงการนะคะ
คู่ละ3
อยู่ที่นาโคกนะคะ สระนี้ก็เอาไว้ใช้ในการเกษตรนะคะ เอาน้ำไปใช้นะคะ ใส่ใน ต้นปาล์มนะคะ กับผักไอ้พวกผลไม้ต่างๆนะคะ แต่ระบบน้ำยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ใช้ตัวนี้ นะคะ เนี่ย มองไหม ใส่อีหยังบุมันเป็นไปยังพ่อเนี่ย ได้อะไรเนี่ย
ไปแรงดันสูง
ได้แรงดันสูงนะคะ ส่งไปนะคะ ไปสวนปาล์มตรงโน้นนะคะ ปาล์มเล็กนะคะปาล์มเล็กนี่ปาล์มใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะคะ อุ้ย เราวานแหอีกแล้วค่ะ เราบ่บอกเลยเนาะวานแหบ่เอิ่นกันเลยเนาะ บ่บอกคุณส้มกับคุณแม่เลยเนาะค่ะ คุณพ่อค่ะ
เอา จอบเนาะผ่านมือ
จอบที่เผลอบ่ <laughs> วานที่เผลอ ได้ปลาแบบบ่รู้ตัวบ่
ไม่เห็นแล้วบัดนี้ ที่หินไง เออก้อนหิน โอ้ยหินยังมดแบบนี้ ครับ หินยังมด นี่ก็ที่หินมดหินนะ มันเป็นที่ฝาที่หิน
เพราะเอาน้ำมันจากสระมาใช้เลยนะอันรอบๆสระไม่ได้บ่
ไหนต้องจ่อน้ำ ต้องจ่อมาแล้วอยู่
ต้องใส่อัน ต้นมะพร้าวเนี่ยตายหมดแล้วเหลือกี่ต้นเนี่ย ทางโน้นนะคะ ต้นมะพร้าวมันแรงเกินไปไหมไม่ได้ใส่น้ำนะคะหนึ่งสอง เหลือสองต้นบ่ มันตายหมดแล้ว สองต้นนะคะสองสามต้น เหลือสองสามต้นฝั่งโน้นนะคะ มุมโน้น ได้กี่ตัวพ่อ ตอนนี้ก็ชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ หาปลา ปลาหินนะคะปลาหิน ถ้าว่ามีแต่หินไม่มีปลาสวัสดิมาโซ่เนาะ ได้ตั้งตัวหนึ่งเนาะ ว่าเป็นยังเอา
โอ้ยได้ต้องตีหนึ่ง มาเล่นน้ำแล้วมันร้อนเนาะ
อากาศร้อนนะคะช่วงนี้สงสัยจะวางแผนไว้มาเล่นน้ำอย่างเดียว ไม่เอาปลาแล้วปลาเยอะอยู่ในตู้เย็นก็เยอะอยู่ หาปูหาปลานะคะ ตามสระนะคะ พอได้กินจะแรงเนาะ ส่วนมากสระนี้จะเป็นปลานิลนะคะ แต่น้ำก็จะเขาจะสีประมาณ สีออกเป็นหินนะ สีขุ่นๆนะ
ตีดินเนาะ
ดินว่ะ เพราะว่าเป็นสระใหม่นะคะแต่ว่าก็ ลักษณะของปลานิลก็จะเป็นแบบลักษณะสีนี้เลยเขาปรับตัวนะคะปรับตัวได้ตามธรรมชาตินะคะ โอ้ได้อยู่อ่ะ ได้กี่ตัวพ่อ
ไม่อย่าง ที่เห็นก็เป็นไงเลย
ขี้หินก้อนใหญ่ว่าซ่านค่ะ โอ้ยไปย้อนคืนมันบ่คืนดอกคือปลาละตกลงคือเก่า
ไม่ตัดต่ออยู่แล้ว ได้ปลานิลน้อยตัวนึง
ปล่อยคนซะ พามาขั้นมาดูคุณทศอาบน้ำนะคะ <laughs> อาบน้ำในสระนะคะ คุณทศพลมาอาบน้ำในสระ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราได้ปลาสักตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะคะ ก็จะให้ผู้ชมดูนะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โชว์สักบาทก็พอ
ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ได้มาผ่านไปหนึ่งสระนะคะ สิ่งที่ได้มาก็คือปลาใบไม้กับกิ่งไม้นะคะ กับหินนะคะ อยู่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปที่สระข้างล่างนะคะสระข้างล่างตรงโน้นนะคะ อ๋อมีสองสระนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไป ทศพลว่าเอาครั้งเดียวพอจบ เพราะว่าได้แน่นอนนะคะสระข้างล่างหมานแน่นอนนะคะ <laughs> จะเป็นจังไดกลับมาเมืองกันได้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเฮากะถ่าให้เราเฮ็ดอันนี้กันเนาะเอาซ่อมแหจักบาทหนึ่งกันค่ะปลาใบไม้หลายโพดกับแบบกิ่งใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม
มาครับว่านแหอีกสักบาทมึงดู ได้อยู่บ่ครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่บ่เนาะปลา เออแตกกว่าเก่าอยู่ เอา ไปดูลงไปเบิ่ง โอ้เย็นเด้อากาศวันนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อนนะ อยู่ในน้ำนี่เย็นสบาย มัน โอ้พระจันทร์ก็เต็มดวง เด้อ
วันนี้วันพระนะคะ
เนาะ เออ มันไปยังไงเนี่ย โอ้ย ปลากระเดิดเอาบ่ เอาบ่ปลากระเดิดปลากระดีเนี่ย เอาอยู่บ่ บ่เอาบ่ปล่อยไปซะ นี่ว่าบ่เอามันตัวน้อยตัวน้อย นี่ปลาใหญ่เนาะ เออตึกตึกอยู่ตึกตึกอยู่ ปลาอย่างนี้แบบนี้
หนึ่ง สอง สาม
มีอิ่มซิมอยู่ อุ้ย นี่ปลายัง
ปลาอีหยังล่ะนี่ คือว่าบาทเดียวจบ โอ้ปลาดุก
โอ้ปลาดุกนาปลาดุกนา
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกนา มันแม่นปลาดุกเลี้ยงได้เลยนะ ปลาธรรมชาติเลยเนี่ย โอ้ได้ปลาดุกนาตัวนี้ เอาไปป่นแซ่บเด้อ คงสิบดลุดลงไปเนาะในปลาดุกหน้าที่พี่น้องนี่มันปลาดุกเลี้ยงเลย โลละ150ขาย เดี๋ยวปลดที่หินออกก่อน หายเลย พันสี่ป่ะ ครับเจ็บไปด้วยเนี่ยมีพิษด้วยเนี่ย ได้แล้ว ได้ตัวหนึ่งแล้ว เอา น้อยกระยามัน ถือว่าได้หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มแล้ว ต่ออีก ต่ออีก หนึ่งแต้มแล้วได้ปลาดุก
ต่อไปนะคะ ยกสองค่ะ ยกสองค่ะ พี่น้องสาที่สองยกที่สองค่ะ
สานี่มันสามันน้อย มีโอกาสที่ว่าสาใหญ่อยู่
สระนี้สระเล็กนะคะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ โอ้ยอะไรอย่างนอกบัดเนี้ยที่เป็นจังสีนะ
มาเตะปันไดก็ช่างมัน อันนี้แล้ว
แตกอยู่บ่เฮียพ่อแตกอยู่นิดนึงนะคะ ซ้อมหว่านแหเลยนะพ่อ ซ้อมหว่านแหนะคะ
ก็บ่คือเขาวาดตลอดเลยละ เขาจะมาวาน
มัน มานานๆทีใช่ไหมคะ
บ่เตกมันมักหมา คือปลาคนใหญ่ตัวนั้นก็ บ่ตึกบ่ตักอย่างนั้นบ่คืออยู่ มา มันก็บ่มาคือบาทดอกคน ต่ออีก
ยกที่สามนะคะ ทำไมไม่ทางโน้นพ่อไปทางโน้นได้ไหม
เอาไล่มันไปเรื่อยๆ
บอก ซ้อมหว่านแหไปในตัวนะคะ ทุกคนนี่ มาซ้อมด้วยกันได้นะคะ โอ้ อันนี้แตกดีนะคะ แตกดีอยู่อันนี้ ไม่ลงมาพ่อ
ไม่ลงนะ ไม่ลงไป
ทดไม่ลงว่าหนาวแล้วนะคะ แหนี้ใครทำให้คะ
สารวัตรจันดา
อ๋อ ของตาจันดา
สารวัตรกำนัน
ตอนนั้นตาคุณยังไม่ได้สานแหนะ
1,200 มาถือเอาต่อกัน เอ้า ไปสิ่งป่า
ยกที่สามผ่านไปนะคะทุกท่าน ได้หนึ่งตัวนะคะ มาค่ะทุกคน มาดูคุณทศพลตึกแหนะคะ วันนี้ว่าจะหมานหรือเปล่านะคะ
สักบาทละ
โฟค่ะ โฟ
อันนี้ละ มุมนี้ละ โอ้ย
เป็นจังไดมาเมืองได้อค่ะ พี่น้องค่ะ ซ้อมดูนะคะ ซ้อมตึกแหนะคะ
ยังไง
ซ้อมตึกแห
ไปจวดๆ อยู่ มี
มาดูค่ะ มาดูค่ะ มาดูค่ะ
ติดๆ อยู่เนี่ย
สงสัยจะเป็นปลาช่อน
เออ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะคะ
ช่อนใหญ่แต่สิเฮ้ย โอ้ย ไปยังไงเนี่ย ปลาสวาย
สวายน้อย หรือปลาสวายใหญ่คะ
ตัวใหญ่หรอ โอ้ย
ได้กี่ตัวคะ ได้อยู่นะคะเนี่ย ปลาสวายน้อย โอ้ ได้อยู่นะคะ ได้กี่ตัวคะนี่
สามตัว
สามตัวนะคะ
สามตัว เดี๋ยวไปปลดไปกัน
ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ดีขึ้นกว่าเก่าจักหน้อยหนึ่งนะคะ ไป เราตามไปเมืองกัน ตามไปเมืองนะคะเนาะ อีกระปู ได้สามตัวนะคะ อันนี้ตัวใหญ่สักหน่อยนึงนะคะ ทอดให้เด็กๆกินก็อร่อยอยู่นะคะ คุณทศพลปลดกันนะคะพี่น้อง วิธีปลดของเพิ่น ปลดหงปลดแห
ปลาพวกนี้มันเป็นปลา ปลาไหน ทอดกินก็แซ่บอยู่เด้ เอาสิครับ ปล่อยมันจะได้น้อย
ได้สี่ตัวนะคะทุกคน
ฝากติดตามช่องครูทศทศพลด้วยนะคะ